ที่นี่สมุทรสาคร เมืองประมงดงโรงงานลานเกษตร เขตประวัติศาสตร์ ริมเขื่อนมหาชัยท่าฉลอม องค์พระเยซูคือผู้ใด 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 ใครจะบรรยาย ใครจะบรรยาย พระองค์คือพระพึ่งแห่งภูผา ดังดาราส่องแสงเชิดชาย ทรงพระชนเป็นอยู่ไม่รู้วาย
นกพิราบเดี๋ยว
ดุจ
จะไปด้วย
สายของเราทุกคน องค์พระเยซูคือผู้ใด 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 ใครจะบรรยาย ใครจะบรรยาย จงแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้า และความชอบธรรมของพระองค์ก่อน แล้วพระองค์จะทรงเพิ่มเติมสิ่งทั้งปวงให้ ขอบคุณพระเจ้า